สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะพ้อกันในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศนะคะในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ มีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ค่ะ และก็มีฝนตกหนักถึงตกหนักมากในบางแห่งนะคะ ลมนะคะเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายของมื้อนี้นะคะคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะ คาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก 7 มื้อข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าในวันที่ 22 ถึง 27 กรกฎาคมนะคะภาคอีสานตอนล่างเรานะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมนะคะจะเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะภาคอีสานตอนล่างเรานะคะก็มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พ้อกันอีกเทื่อในมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน